สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้ ตำตีน แซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง
อุ้ย ไป
มาพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆเลยตำตีนไก่น้ำลงเลงพี่น้องโอ้น้ำคักๆมาขนมเส้น ขนมเส้นไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาพร้อมกับ แคบหมูยากะลอนี่ให้เป็นกล่องใหญ่ๆสิเลยพี่น้องนี่ มื้อนี้มาแก้มืออีกแล้วแคบหมูยายกะลอไม่เค็มอร่อย ทำสดใหม่ทุกวันพี่น้องเห็ดหวานส่งมา มื้อนี้ได้กินเลยทันทีใหม่ๆกรอบๆเลยไปลองเบิ่งว่ามันสิกรอบบ่กรอบพี่น้องนี่แซ่บๆเลยอย่าลืมอย่าลืม บ่เชื่อก็ลองเบิ่งข่อยกินก่อนก็ได้ค่อยไปซื้อ ถาดนี้จุกๆไปเลยจ้า ใส่กล่องแบบนี้ให้อย่างดี เบิ่งกล่องเพิ่น บ่แตกบ่หยังเด้มาฮอดเฮานี่ พร้อมกินเป็นชิ้นสวยๆแบบนี้เลย ไปพี่น้องคำแรก ใส่แคบหมูแต่ก่อนโอ้น้ำลายแตกทั้งหิวข้าว มาแซ่บๆกันได้ไหมเนี่ย ขนมเส้นเอาเสียมันลอยน้ำได้ไหม มึงเส้น ซื้อมาได้เนี่ย แคบหมู กินยังก็บ่เข้าเท่ากับ
ตั้งนี้สิ อุ้ยลูกกูกินเองแล้วลูกซุนล่าสุด
ตัง
เขาบอกให้มันเนี่ยเนาะ เคยให้มันเนาะ
มื้อนี้ผักกับบ่หลายเด้อพี่น้องหน่อไม้ต้มสดๆเลยนี่ สั่งซื้อน้ำหมูมาจากเหนือหน่อไม้มาไกล
เหนือคือที่ไหนเอามานี่
มาจากแพร่
มานี่มานี่มานี่
แม่นปะล่ะบ่ถือปะล่ะ
น่านไม่ใช่เหรอ
แพร่
ฉันเป็นงูนี่ฉันเสียใจค่ะ
เป็นหยัง ฉันไม่ได้จำผิดได้แล้วฉันก็ถืออยู่แพร่
แพ้ก็ไม่ชนะบอก
แพร่ แซ่บ หน่อไม้หอมหอมต้มแล้วเราเปิดฝาหม้อขึ้นคือการกินข้าวโพดเนาะ จะว่าเสียหลายบ่ได้ ใส่เกลือจังหน่อยนะเธอเนาะ บ่ต้องต้มโดนยากพี่น้อง ตีนไก่ตีนใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้มาแบบ บ่แกะกระดูก บ่มีเวลาแกะ เร่งด่วน
เออฉันจะกินอยู่
แล้วเธอไม่ได้กิน
โอ้ย
แซ่บพี่น้องข้าวแลงมาเลยข้าวแลง เป็นขาไก่กับพริกเดียวแล้วพี่น้องแล้วขอโทษขออภัย อันบ่แห้งว่าแซ่บ น้ำแบบหูนางนัวคักพี่น้อง กรอบอยู่จากไรวะเถอะไป เปลี่ยนไก่เป็นยังไงแบบนี้เลย
โอ้กินแล้วชอบสำลัก
นัว ถอดตำถอดอันปลาแดกใส่เบิดขวดพอดี อุ้ยไก่โดด มื้อนี้พริกแห้งล้วนแม่นบ่เธอ โอ้หมดมา
น้ำหวาน หมดขึ้น
หวานจนหมดขึ้นไหมอ่ะ เบิดนี่20ตีน แม่นบ่ แห่ลงไปนั่งวะ หมูขนมเส้นใส่น้ำแสบท้อง แคบหมู แคบหมูตอนยังไงลืมไหมพี่น้องเด้อแคบหมูยายกะลอไม่เหม็นหืน กรอบสะใจ ตั้งมากินเองมันไม่สปอนเซอร์ อะไรมา หอมแดง
ได้เหรอ กินตำจีนแล้วใช้เวลา
แม่น ใจเย็นๆ บ่จะหยังไปหรอก จวด สั่งหมดแท้เนาะมื้อนี้
มะละกอน้อย
เออ หมด กินตำบักหุ่งเอายากกันกินเด้อ กินผู้เดียวบ่แซ่บเนาะ หมดบ่ ไปจ้ะพี่น้อง ก่อนจากกันมื้อนี้ ฝากไว้ในเด้อ แคบหมูยายกะลอ ทำยังไงจุกๆ กว่าแม่ละ ไม่เหม็นหืน ทำสดใหม่ทุกวันพี่น้อง จังสั่งมื้อนี้ก็ได้กินเลยมื้ออื่น
ที่ไหนคะ
ที่ช่อง TikTok แหวนเพชร 24 เด้อพี่น้องเด้อ WEANPETCH 24 กดตะกร้าไปเลยจ้า จกเอา อยากได้หยังก็จกเอา สินค้าหลากหลายพี่น้อง ซอยสนับสนุนเฮาในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้พวกเฮาขอตัวลาไปก่อน กลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เฮ้ย สโลลี่นะ